สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report นะครับ เชิญท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทาง The Intelligence จะมาเสิร์ฟให้คุณนะครับทุกสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรเรามาฟังกันนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกกันนะครับ ข้อมูลของสายการบินขนาดใหญ่อย่าง American Airlines ได้ถูกละเมิด ส่งผลกระทบต่อนักบิน โดยเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2566 นะครับ สายการบิน American Airlines และ Southwest Airlines เปิดเผยว่าข้อมูลหนังสือรับรองการบินที่ประกอบไปด้วย ข้อมูลส่วนบุคคล ใบสมัครนักบิน และข้อมูลเว็บไซต์การรับสมัครของสายการบิน ได้ถูกแฮกเกอร์เข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยทั้งสองสายการบินเนี่ยได้มีการแจ้งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2566 แฮกเกอร์ได้เข้าถึงข้อมูลผ่านระบบของผู้ให้บริการบุคคลที่ 3 นะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบข้อมูลของระบบผู้ให้บริการบุคคลที่ 3 เนี่ยจะเปรียบดังเช่น เว็บไซต์ที่ราชการจ้างบริษัทนอกนะครับ ให้รับสมัครสอบนั่นแหละครับ ก็เหมือนกับว่าแฮกเกอร์ได้เข้ามาเส้นทางนั้น โดยแฮกเกอร์เมื่อมีการเข้าถึงแล้ว ได้ขโมยเอกสารที่มีข้อมูลของผู้สมัครนักบิน และนายทหารระดับยศชั้นนายร้อย ซึ่งการเข้าถึงระบบของผู้ให้บริการบุคคลที่ 3 นั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อระบบของสายการบินแต่อย่างใด โดยข้อมูลที่ถูกละเมิดนั้นจะเป็นของ American Airlines จำนวน 5,745 รายนะครับ และ Southwest Airlines จำนวน 3,009 รายนะครับ โดยข้อมูลที่แฮกเกอร์ได้เข้าถึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อหมายเลขประกันสังคม หมายเลขใบขับขี่ หนังสือเดินทาง วันเกิด หมายเลขใบรับรองนักบิน และหมายเลขประจำตัวอื่นๆนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อกรกฎาคมปี 2565 แฮกเกอร์ได้ใช้วิธีการโจมตีแบบ phishing นะครับ โจมตีสายการบิน American Airlines ส่งผลให้ข้อมูลลูกค้าและพนักงานของ American Airlines เนี่ยหลุดกว่า 1,708 รายเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับ ย้อนไปปี 2564 บริษัท SITA นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี ข้อมูลทางอวกาศระดับโลก ได้มีการเปิดเผยถึงแฮกเกอร์ได้เข้าถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของระบบให้บริการผู้โดยสารนะครับ ที่สายการบินทั่วโลกเนี่ยใช้งานกัน ซึ่งรวมถึง American Airlines ด้วย ก็บริษัทสายการบินทั่วโลกอย่าง American Airlines ที่มีขนาดใหญ่และมีระบบป้องกันที่สูงก็ยังถูกโจมตีได้เลยนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ เรามาพบกับข่าวที่ 2 กันครับ สหรัฐนะครับได้เสนอเงินรางวัลจำนวน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่ชื่อว่า Clop กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้มีการตั้งเงินรางวัลประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการ Reward for Justice นะครับหรือชื่อย่อว่า RFJ สำหรับผู้ที่มีการแจ้งเบาะแสกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ Clop ที่ก่อเหตุโจมตีประเทศต่างๆนะครับ RFJ เป็นโครงการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ที่จะมอบเงินรางวัลสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแฮกเกอร์และก็ข้อมูลการโจมตีที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในต่างประเทศนะครับ เช่นการเคลื่อนไหวของกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่อย่าง Conti และ REvil รวมถึงกลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Sandworm หรือ Evil Corp ด้วยครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย โดยกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ Clop ได้มีการใช้ช่องโหว่ Zero Day เพื่อขโมยข้อมูลจากบริษัทต่างๆทั่วโลก ผ่านแพลตฟอร์มการถ่ายโอนไฟล์ที่ชื่อว่า MOVEit นะครับ และได้ขู่เผยแพร่ข้อมูลหากบริษัทดังกล่าวเนี่ยไม่มีการจ่ายเงิน นอกจากนี้นะครับสำนักข่าว CNN ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าหน่วยงานกลางของรัฐบาลสหรัฐหลายแห่งนะครับ รวมถึงกระทรวงพลังงาน ได้รับผลกระทบจากช่องโหว่ Zero Day และถูกกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่กลุ่ม Clop เนี่ยขโมยข้อมูลไป โดยโครงการ RFJ เนี่ยมีเป้าหมายในการป้องกันการโจมตีในอนาคตครับ รวมถึงป้องกันการโจมตีจากกลุ่มแฮกเกอร์อื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ Clop ด้วยครับ ต่อไปนะครับพบกับข่าวที่ 3 กันเลยครับ กลุ่มแฮกเกอร์ BlackCat นะครับหรือที่ชื่อว่า Alpha V นะครับได้ขโมยข้อมูลจากเว็บไซต์ Reddit โดยเว็บไซต์ Reddit นะครับก็เปรียบได้เหมือนกับเป็นกระทู้พันทิปนะครับ ก็มีการโพสต์โต้ตอบกันไปกันมานะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของต่างประเทศ โดยกลุ่มแฮกเกอร์ BlackCat เนี่ยได้มีการขโมยข้อมูลเว็บไซต์ Reddit จำนวนถึง 80 จิกนะครับ เมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา โดยบริษัท Reddit ได้มีการเปิดเผยว่าพนักงานได้ตกเป็นเหยื่อการโจมตีแบบ Phishing ทำให้แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงเครือข่ายภายในของ Reddit ได้ และขโมยข้อมูลเอกสาร Source Code ข้อมูลพนักงาน และข้อมูลผู้สนับสนุนบริษัทต่างๆ บริษัท Reddit เนี่ยไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับการโจมตีแบบ Phishing แต่ได้อธิบายลักษณะการโจมตีนี้นะครับ คล้ายกับลักษณะการโจมตีบริษัทเกมนะครับที่ชื่อว่า Riot Game แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงบริษัท Riot Game และได้ขโมย source code เกมชื่อดังอย่าง League of Legends นะครับหรือที่คนไทยรู้จักว่า LOL และ Team Fight Tactics นะครับ กลุ่มแฮกเกอร์ BlackCat ได้โพสต์ในฟอรัมใต้ดินนะครับ โดยมีการอ้างว่ากลุ่มตนนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเจาะระบบเว็บไซต์ Reddit และโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่ถึง 2 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยครั้งแรกเมื่อ 13 เมษายน 2566 และ 16 มิถุนายน 2566 รวมมูลค่าความเสียหายถึง 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากนั้นนะครับได้มีการเรียกค่าไถ่ไปที่ reddit นะครับ 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อแลกกับการลบข้อมูล แต่ณปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากบริษัท reddit ครับ ต่อไปนะครับพบกับข่าวที่ 4 กันเลยครับ บริษัท Microsoft ถูกโจมตีนะครับด้วยเทคนิคการปฏิเสธการให้บริการหรือที่เรียกว่า DDoS ข่าวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ The Hacker News นะครับรายงานเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2516 ว่า บริษัท Microsoft เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่ Microsoft 365 รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ประกอบไปด้วย Azure Outlook และ OneDrive ไม่สามารถให้บริการได้ชั่วคราวนะครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อต้นมิถุนายน 2516 ที่ผ่านมา บริษัท Microsoft ได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุ และมีการติดตามกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิด โดยใช้ชื่อปฏิบัติการว่า Storm 1359 และดูเหมือนว่าการโจมตีเหล่านี้นะครับมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายส่วนบุคคลจำนวนหลายเครื่องที่ติดตั้งอยู่บนคลาวด์ซึ่งส่งผลกระทบต่อความพร้อมการใช้งานของบางระบบเท่านั้นนะครับไม่ส่งผลต่อระบบทั้งหมดของ Microsoft แต่อย่างไรก็ดีนะครับการโจมตีดังกล่าวไม่ปรากฏหลักฐานว่าข้อมูลลูกค้าถูกเข้าถึงหรือถูกบุกรุกหรือถูกขโมยหรือไม่ บริษัทได้มีการระบุเพิ่มเติมว่าการโจมตีดังกล่าวเริ่มต้นด้วยผู้คุกคามนะครับใช้เทคนิคการโจมตีแบบ DDoS ส่งผลให้เครื่องแม่ข่ายของผู้ให้บริการมีปริมาณการใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมากจนกระทั่งไม่สามารถใช้งานได้ ทั้งนี้นะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่ผ่านมากลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Anonymous Sudan ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าวนะครับ Anonymous Sudan เป็นกลุ่มที่เน้นใช้วิธีการโจมตีแบบ DDoS โดยมีการเริ่มปรากฏการโจมตีองค์กรต่างๆในประเทศต่างๆ เช่น สวีเดน เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย และเยอรมนีตั้งแต่ปี 2565 จากการวิเคราะห์ของ TrustWave SpiderLab บริษัทด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เมื่อปลายเดือนมีนาคม 2566 ได้มีการบ่งชี้ว่า Anonymous Sudan น่าจะเป็นกลุ่มที่แยกตัวออกมาจาก QNet ซึ่งเป็นแฮกเกอร์รัสเซีย โดยมีชื่อเสียงมาจากในช่วงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนครับ ต่อไปมาพบกับข่าวที่ 5 นะครับ สหภาพยุโรปได้มีการแจ้งเตือนสมาชิกว่าควรระงับการใช้งานอุปกรณ์เครือข่าย 5G ของหัวเว่ยและ ZTE คณะกรรมาธิการยุโรปได้ออกคำเตือนให้ประเทศสมาชิกระงับการใช้อุปกรณ์จีนยี่ห้อหัวเว่ยและ ZTE บนเครือข่าย 5G เพราะมีความเสี่ยงสูงด้านความปลอดภัย ซึ่งปัจจุบันประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป 3 จาก 27 ประเทศได้ผ่านกฎหมายนะครับที่ให้ระงับใช้อุปกรณ์ดังกล่าวได้ รัฐสภายุโรประบุว่าปัญหาของหัวเว่ยและ ZTE ไม่ใช่ช่องโหว่ในซอฟต์แวร์และอุปกรณ์ แต่คือความสัมพันธ์ที่บริษัทเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีน และ 5G ยังถือเป็นระบบแกนหลักในอนาคตนะครับ ที่จะนำมาใช้ในงานทางการเมือง ยุทธศาสตร์การทหาร จึงไม่สามารถให้สายลับจีนอยู่ในเครือข่ายที่สำคัญเช่นนี้ได้ อีกทั้งจากรายงานที่เผยแพร่ทั่วไป จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างบุคลากรหัวเว่ยกับสายลับจีนก็มีอยู่นะครับ เช่นในกรณีของแฮกเกอร์กลุ่ม APT3 และกลุ่ม CNITSEC นะครับ หรือ CNITSEC ได้ใช้อุปกรณ์ช่องโหว่หัวเว่ยเพื่อเข้าถึงเครือข่ายของยุโรปครับ ไม่รู้ว่าเป็นสงครามทางการค้าหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังจริงๆนะครับสำหรับเครือข่ายของจีน สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับจะมีเรื่องอะไรให้ท่านผู้ฟังนะครับได้รับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ The Intelligence Sharing Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ